สวนหย่อมน้อย <laughs> ฝนตกจ้าพี่น้องมื้อนี้ นกน้อยเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำล่ะจ้า นกน้อยก็เพิ่นแม่เพิ่นหัดบินให้บินแข็งเพิ่นก็พากันไปแล้วจ้า เบิ่งแหน่ฝนตก ไปหาแนวกินข้าวจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งมื้อนี้สิได้หยังกิน เคล้าสายฝนเนาะมื้อนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ค่ะ ตำตีนใหญ่ๆ ใส่เห็ดเข็มทองจ้า มื้อนี้บ่มีเส้นบักหุ่งจ้า กินตำตีนแข็งๆ ใส่ <laughs> เห็ดเข็มทองจ้า ผักก็มียอดทานตะวันอ่อน ผักอีเลิศนิดหน่อย แล้วก็ผักสลัดนิดหน่อยจ้า แล้วก็นี่เบิ่งแหน่พี่น้อง เส้นขนมจีนแห้ง ข้าวปุ้นแห้งจ้า สีงามงาม ออนซอนคัก มาพี่น้องมากินนำกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาเจอกันอีกแล้ว มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้จ้า ตำตีน หรือเล็บมือนางใส่นี่จ้า มื้อนี้บ่มีเส้นบักหุ่งเด้อจ้า ใส่อัน อิหยังล่ะ ใส่เห็ดเข็มทองจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้กินตำตีนกับเห็ดแข็งๆ เลยจ้า มื้อนี้เห็ดมีชนิดเดียว กินขูดลำไส้ <laughs> มื้อนี้กินขูดลำไส้ ผักกันนี่จ้า คือจั่งให้เบิ่งไปละจ้า ยอดทานตะวันอ่อน ผักอีเลิศนิดหน่อย แล้วก็ผักสลัดจ้า แล้วก็เส้นข้าวปุ้นพี่น้อง สีงามงามงามจนแบบ คิดฮอดหยังหัวพี่น้อง คิดฮอดสลิ่มกะทิสด <laughs> คิดฮอดสลิ่มกะทิสดเลยจ้า เห็นจั่งซี้แล้ว โอ้ย เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องจ้า เงิน 5,000 โอ้ย เบิ่งข่าว ลิโตนผู้ที่เพิ่นอันนี้เนาะจ้า ลิโตนผู้ที่เพิ่นบ่ได้เนาะ โอ้ย ลิโตนสาดเห็นแล้วนั่งไห้นำเพิ่น แต่ว่าก็ซอยอิหยังเพิ่นบ่ได้เนาะ คือบ่ฮู้ดอกว่าขั้นตอนอิหยังเป็นจั่งใด เพราะว่าหน่อยก็บ่ได้เข้าไปลงเข้าไปอิหยัง แต่ว่าเบิ่งแล้วแบบ คือจั่งเพิ่นว่าเนาะ ผู้คือแบบ คือระบบอะเนาะ เพิ่นสิฮู้ได้จั่งใดว่าผู้ใดมีหรือว่าทุกข์อีหลี เอาเว้าอีหลีเนาะ เอ้า เฮาก็บ่ว่ากัน แต่ว่าก็ลิโตนผู้ที่เพิ่นแบบควรจะได้แต่ก็ไม่ได้จั่งซี้จ้ะ คนที่ไม่ควรจะได้แต่กลับได้จั่งซี้แหม คือก็ลิโตนสาดเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้ซุคนเด้อจ้า สู้ๆ เด้อจ้า ขอให้ได้ทุกคน หน่อยคิดว่าเขาน่าสิอันนี้ไหม น่าสิได้ทุกคนอยู่จ้า เนาะ มาจ้า ซั่นบ่เว้าหลาย น้ำลายไหลจ้า มา แซ่บแป๋ตายสไตล์มาดามสามสลึงนำกันจ้า มาจ้า มื้อนี้บ่มีหยังหลายนี่แหละจ้า กินเท่านี้เนาะ กักโตอยู่บ้าน บ่ได้ออกไปไส กินส่ำนี้จ้า บ่ต้องกินหยังหลาย นี่ครับ นี่ก็คือมื้อหนึ่งจ้า นี่กับข้าวมื้อหนึ่ง วันนี้ก็คือจบอยู่แค่นี้จ้า ตีนไก่กะโลละใด โลละ 70 บาทจ้า โลละ 70 แบ่งมาบ่ถึงเคิ่งจ้า ประมาณเศษ 1 ส่วน 3 ของกิโลนั่นจ้า แล้วก็เห็ดเข็มทองก็เอามาเศษ 1 ส่วน 4 คาบนี่ก็บ่เท่าใดจ้า <laughs> และสิกินหยังก็ต้องคำนวณค่ะ คำนวณเลยว่ามื้อนี้กินเท่าใด กินจักบาท คือมื้อหนึ่งสิใช้เงินจักบาท ต้องคำนวณแบบนี้เลยเด้อจ้ะ ยอดทานตะวันอ่อนจ้ะ ย่านน้ำเข้าตา <laughs> มันก็จุ่มหลาย หวานแซ่บ มื้อนี้ตอนอัดคลิปอยู่นี่กะฝนตกอ่ะ ข้างนอกมืด ฝนตกค่ะ คือเก่าจ้ะ กินข้าวกับลูกสาวน้อย กับน้องอุ่นรัก กินข้าวกับแม่ อร่อยไหมคะลูก แซ่บเด้อจ้า มาเด้อ บ่หยังหลายจ้า กินตำบักหุ่งนำกัน บ่แม่นตำบักหุ่ง ตำตีน หลงสน น้ำพี่น้อง น้ำจะอ่อนซ้อน อ่อนซ้อน น้ำบักกอก แหล่ปื้อปื้อเงี้ย น้ำบักกอกเลยอะ แฮ่งกินบักกอกแล้วกินน้ำด้วยจ้ะ หวาน <laughs> หวานอยู่ครับ เอาเลยค่ะ ผักคุณเลิศ ผักคุณเลิศ <laughs> เห็ดเข็มทองกินเพื่อขูดลำไส้จ้ะ ย่านเพิ่นกินแบบเสร็จแน่ มะเขือเทศจ้ะ กินเพื่อบำรุงผิว <laughs> กินยาให้เป็นอาหาร อยากผิวสวยกินมะเขือเทศ กินแครอท กินน้ำหลายๆ อ่ะ แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่แค่นั้น มันก็ตามอายุตามวัยนะจ๊ะเนาะ อายุหลายแน่ก็ต้องมีแนวมาเสริม แค่เฉพาะกินก็บ่พอนะจ๊ะ บางทีก็ต้องเพิ่มวิตามินให้ผิวจังซี้เนาะ
ว่าว่าว่า
แซ่บนะ สู้ๆ เด้อจ้าเด้อ สู้ๆ ไปนำกัน เป็นกำลังใจให้กันทุกคน ฝนตกจ้ะ
ไม่ฝนไม่ได้ตก มันเป็นฝน
ฝนย้อย
ลาสู้
จุ่มน้ำ ต้นใหญ่ต้นยาวดีครับ งามงามดอกทานตะวันอ่อนจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งอวบ <laughs>
ล้างจาน
ซดน้ำปลาแดกเลยจ้ะ นัว บักกอกก็ส้มหวานดีครับ ยอมอีหลี บักกอกพวกนี้ เป็นขาประจำเลยจ้ะ ทุกปี ต้องเอาไว้มันมาไว้เลย ลูกสาวจ๋า ขอยอดทานตะวันอ่อนเพิ่มหน่อยค่ะ <coughs> ว่ามันสิพอ ส่งสิบ่พอ งัวน้อยเข้าสวน บ่ได้กินเลยค่ะ ยัด นะพี่น้อง ทานตะวันก็ถุงละ 20 บาทจ้ะ ถุงละ 20 บาท ยังกินมื้อนี้ อยู่ในถ้วยนี้ เห็ดก็ประมาณ เพราะเห็ดแบ่งมาเนาะจ้ะ เห็ดถุงละ 40 บาท แบ่งออกมา ก็อยู่สิประมาณ 10 บาทจ้ะ ค่าเห็ดมื้อนี้ ส่วนตีนไก่โลละ 70 ตีไปซะไป ว่าเอาออกมาครึ่งโล ครึ่งโลก็ 35 บาท ก็เป็น 45 ผักนี่ 20 กินเบิดเทื่อเดียว <laughs> จ้า ก็นี่ล่ะจ้า บ่พอร้อย ข้าวปุ้นก็เพิ่น ข้าวปุ้นห่อหนึ่ง 2 ขีด 2 ขีด แต่ว่ากินได้สองเทื่อ อันนี้แบ่งครึ่งหนึ่งจ้ะ เท่ากับขีดหนึ่งเอามาต้มอะจ้ะ บ่พอร้อย แต่ก็แซ่บเลยคือกัน อิ่มคือกัน แซ่บคือกันจ้า ใส่ทุกบาท คิดทุกบาทที่ใช้ ค่ะ ที่สุบาทสุสตางค์ที่ใส่จ้ะ
ล้างจานแล้วนะ
เก่งมากค่ะลูก ล้างจานมานอน กินเราก็ล้าง บ่ได้เน้นเนื้อสัตว์อิหยังหลาย เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังจ้ะพี่น้อง กักโตอยู่เฮือน กินแล้วก็นั่งๆ นอนๆ ซื่อๆ ย่างก็ย่างบ่เท่าใดแล้วจ้ะเนาะ กินแค่เนี้ย ถือว่าพลังงานโอเคแล้วจ้ะ พอแล้ว คันเฮากินหลาย กินเนื้อสัตว์ กินหยังมันก็สิบ่ค่อยย่อยจ้ะ เสียงคนน้อยล้างจาน ล้างเบาๆ ก็ได้ค่ะ อยู่ กำลังสิขึ้น ป.3 <laughs> เปิดเทอมนี่ก็ขึ้น ป.3 แล้ว ส่วนอ้ายขึ้น ป.5 <laughs> สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงลูกซั่วสิใหญ่จ้า บ่มีลูกบ่ปานใดเด้ บ่คิดหลาย มีลูกนี่ โอ๊ย แล้วสิให้ลูกกินหยัง ใส่สิเรียน สุอันสุอย่างเนาะจ้ะเนาะ น้องขา น้องหม่ามี้ขอน้ำปลาหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ ขวดน้ำปลาร้าหน่อยได้ไหมคะ สิเอาน้ำปลาแดกมาหาดนี่จ้ะ มาหาดข้าวปุ้น เขย่าปานว่าสิกินยา นี่จ้า พริกซอส อันนี้แม่นอีหยังก่อ ตีนไก่ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อจ้ะ ตีนไก่เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก่อ chicken feet บ่ <laughs> บ่ฮู้ว่าถืกหรือบ่ถืก ออกเสียงถืกบ่ถืกเด้อจ้ะ คันบ่ถืกก็ขออภัย มีอิหยังสิแนะนำหรือว่าสิติกะเม้นใต้คลิปได้เลยเด้อจ้า มาคุยกันใต้คลิปได้เลยจ้า อยากถามอิหยังบ่ต้องเกรงใจ เว้ามาเลย ถามมาเลยจ้า มีหยังข้องใจหรือว่ามีหยังสิแนะนำ มาเลย ยินดีตอบทุกข้อความทุกเม้นต์ค่ะ ตอบเองพร้อมจ้า เบิ่งเองตอบเองจ้า มาคุยกัน มาคุยกัน สิดีใจหลายๆ เลยคันเขามาคุยกัน ทุกคอมเมนต์มีค่าเลยจ้า ปากหลุดเบิดอีกละ ตอนมาว่าซั่นนะ ปากแดงจึ่งขึ่ง กินไปกินมาเบิด <laughs> แซ่บคักจ้า ขอบคุณเจ้าน้ำปลาแดก ปลาแดกแปงซุมื้อนี่แซ่บนะจ๊ะ บ้านเฮาเอิ้นปลาแดกแปง สมัยก่อนสิกินปลาแดกต้องจกออกมาจากไห แม่นบ่จ๊ะ จกมาจากไหแล้วก็มาต้ม มาแปง มาใส่น้ำกระเทียม มาใส่น้ำใบบักขาม ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะ สมัยซุมื้อนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดเองแล้ว เขาเจ้าแปงมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ผู้ใดสิมักของผู้ใด ก็บ่ได้แตกต่างกันจ้ะ ซิมทุกยี่ห้อแล้วก็คือคล้ายๆ กัน บางคนก็อาจจะหวานหน่อย เพราะทำแบบสำหรับคนเมืองแน่ แต่ว่าบางคนก็สิมีทั้งเค็มทั้งหวานอีหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็แล้วแต่ผู้มักจ้ะ ทุกอย่างอยู่ที่ความชอบ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล นี่แหละเพิ่นว่า อย่ากินไปเว้าไป ข้าวสิเด็นออกจากปาก เห็นบ่ แม่นอีหลี <laughs> จักเด้ ผู้เฒ่ายังผู้เฒ่าหาย สิเว้าเว้าเฮ็ดหยัง กินให้มันแล้วจั่งเว้า ตัว ขอเว้าแน่ มันโดน ถ้ากินแล้วมันก็โดนเนาะค่ะ ก็อยากเว้าแหน่จักหน่อย โอ๊ย แซ่บคักค่ะ ตำเองกินเองนักเลงพอ คุณได้ คัก มีความสุขขนาด ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ไม่ถึง 100 แต่ก็อร่อยและอิ่มเหมือนกันค่ะ
แซ่บ
เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตได้ นอกจากเนาะ เพิ่นว่า ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเราลิขิตเองเด้อจ้ะเด้อ สิเลี้ยวซ้ายหรือสิเลี้ยวขวาก็คิดเอาเอง ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเด้อจ้ะ เอาหูเบิดแล้ว อย่าใส่สุภาษิตแบบขี้โกงนะ ดีชั่วรู้หมดแต่กูอดไม่ได้ อันนี้บ่เอานะคะ <laughs> อันนี้บ่เอาจากคู่นี้บ่เอา <laughs> คู่นี้คู่ขี้โกง คู่ศรีธนญชัยปัญญาหลายเด้อคู่นี้ ดีซัวข่อยฮู้เบิดนั่นล่ะบ่ต้องมาบอกข่อยดอก ดีซัวข่อยฮู้เบิดแต่ว่าข่อยอดบ่ได้ <laughs> เขาเอิ้นสุภาษิตศรีธนญชัย อืม อืม สดน้ำจักบาทมาแล้ว อืม น้ำนัวๆ ที่สุด เกิดเป็นคนไทยนี่ที่สุดความที่สุดแล้วจ้ะ สุดสำราญในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว อิสระเสรี โอ้ย ดีใจมีแนวเปิดกิน24 ชั่วโมงเดี๋ยวสิเบิ่งเอา หมายถึงว่า ในเวลาที่เหตุการณ์ปกติเลยจ้ะ บ่แม่น ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ถือว่าเฮาได้พักผ่อนเนาะ ฝนตก บรรยากาศเลิศมากค่ะ <laughs> กินข้าวท่ามกลางสายฝนโปรยปราย <laughs> บรรยากาศดีมาก ดีขนาด นี่หันเปิดเพลงใส่เลยจ้ะ มันใช่เลย ใช่เลย <laughs> เสียงฟ้าฮ้องจ้ะ ตะเกียบแน่มือแน่ สลับกันไปนะจ๊ะ ว่าไงคะ เบิดอีหลีบ่นี่พี่น้องจ๋า เบิดอีหลีบ่นี่ <laughs> คักค่ะ บ่น่าเชื่อ นี่ล่ะ บรรยากาศมันพาไปจ้ะ คือจั่งซุมเขาเจ้ากินเหล้าเห็นบ่ พากันกินว่าซั่น จักขมจักอิหยังแหน่ ข้อยก็บ่เคยกิน คืออันนี้ สาบานต่อหน้าไฟเลยจ้ะ บ่เคยกินแอลกอฮอล์ บ่เคยกินไอ้นี่เลยจ้ะ <laughs> แอลกอฮอล์ไม่รู้หรอก ฮู้แต่ว่าถืกกลิ่นฮีนก็วินแล้วจ้ะ ถืกกลิ่นก็วินแล้ว แต่ว่ากินบ่เคยกินเลยจ้ะ เห็นเขาเจ้ากินว่าซั่นนะ อุ๊ย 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 ตายหลาย แฮงอันอิหยังก่อน แฮงเหล้าขาวนะ เทิงกินเทิงเฮ็ดหน้า เฮ็ดคือแบบทรมานขนาดเลย แต่ก็กินบ่เซา <laughs> กินอยู่ตลอด มีบ่มีก็กิน คักขนาดเลย นี่แหละเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า บ่ได้กินย้อนมันแซ่บ กินย้อนบรรยากาศมันดี เนาะจ้ะเนาะ แสดงว่า ขึ้นอยู่กับบรรยากาศที่ดี เฮ็ดหยังแล้วก็พากันโทษ อันนั้นโทษอันนี้ อ้าย กูบ่ได้กินว่ะ คือจั่งเมียจ่ม ผู้ลางคนก็ว่า มึงว่ามันกินง่ายอยู่เหล้านี่ ถ้ามึงว่ามันกินง่าย มึงลองมากินมึงดู เทิงขมเทิงเมา คันบ่อีหลีเติบกูบ่กินได้นี่ติ อ้าย นี่ล่ะ เพิ่นว่าศรีธนญชัยอีกแล้ว จะนาย เบิ่งเด้อจ้ะ ซดให้เบิดกัน เสียดาย อาหารมื้อนี้ ประมาณ 80 บาทจ้ะ บ่เกิน ผักอีเลิศก็เก็บเอา <laughs> ลูกๆ อะ กินไอ้นี่ กินไข่เจียวเพิ่นจ้ะ กินไข่เจียว กินง่ายๆ ค่ะ ลูกเท่านี้ บางทีก็ข้าวผัดไข่ แค่นั้นค่ะ อยู่ได้แล้ว แต่ว่าไข่นี่บ่ได้ขาดจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ แต่ว่าคันอายุหลายแล้วกินหลายก็บ่ดี วันละหนึ่งฟองบ่ พี่น้องจ้ะ แซ่บ แซ่บแป๋ตายอีหลีจ้ะ ที่สุดของที่สุด เสียงปาก คลาสสิกมาก <laughs> คุณอะ พี่น้องจ๋า กินคลีนค่ะ ว่าไงคะ มื้อนี้กินคลีนของแท้ค่ะ คลีนอีหลี คลีนค่ะ คลีนเนี่ย เบิดเกลี้ยงตับเลยจ้ะ แซ่บคักขนาดเลย โอ้ย อุ้ยตาย มองไม่เห็น ว่ามันมิดสิวจ้ะ สิวสาว เดี๋ยวก็ขึ้นค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นทีนี้ โอ้ย สิวฮอร์โมนจ้ะ <laughs> โอเคเด้อจ้ะ พี่จ้า พี่น้องจ๋า โอ้ เว้าผิดเว้าถูก เป็นกำลังใจให้สุคนนะจ๊ะเนาะ สู้ๆ ต่อไปเด้อจ้ะ อาจสิต้องใช้เวลารอแหน่ เฮาก็รอเนาะจ้ะเนาะ ใดๆ มันก็ใดๆ แล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ได้กันทุกคน ขอให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ได้ ได้เนาะจ้ะ ใครที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ ก็อย่าได้ อย่าสะไปแย่งเพิ่น อย่าสะไปแบบ คืออย่าเบียดเบียนนะ มันก็ถือเป็นการเบียดเบียนอย่างหนึ่ง เฮาสิฮู้โตเฮา ว่าสถานภาพเฮาได้บ่ อยู่ได้ คือถามว่ารวยบ่ ก็ไม่ได้รวย แต่หมายถึงว่าเราก็ยังดีกว่าคนที่เขาขาด เพราะฉะนั้นถ้าเราพออยู่ได้ เฮาก็ควรสิเสียสละ แบ่งปันให้คนที่ขาดและเดือดร้อนจริงๆ เนาะจ้ะเนาะ เห็นใจกัน เห็นอกเห็นใจกันเนาะจ้ะเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจสุคนเด้อจ้า ให้ได้ 5,000 เด้อจ้า ผู้ใดมีสิทธิ์สิได้ขอให้ได้ จะช้าจะเร็วก็ขอให้ได้เด้อจ้าเด้อ สู้ๆ ต่อไปจ้า ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองกันทุกคนเด้อจ้า ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกักโตเนาะจ้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่เนาะจ้าเนาะ กะดูแลเจ้าของให้ดีจ้า ดูแลตัวเองให้ดี ถ้าจำเป็นออกไปข้างนอกกะพากันปิด ใส่หน้ากาก แต่งตัวให้มิดชิด โอ๊ย โทษนะจ้า แต่งตัวให้มิดชิดแล้วกะฟ้าวไปฟ้าวกลับเนาะจ้าเนาะ ขอให้ดูแลสุขภาพดีๆ ขอให้บุญรักษาเนาะจ้าเนาะ พวกเฮาต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ มันก็แค่ช่วงเวลาเลวร้ายเวลาหนึ่ง เปรียบเทียบง่ายๆ คือฝน คือพายุ คือจั่งช่วงที่เฮาเจอพายุหมุน ทุกสิ่งทุกอย่าง หลังคาเปิด บ้านเปิด แต่พอมันผ่านไปแล้วฟ้าก็สิสดใสจ้ะ ทุกอย่างจ้ะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอจ้ะพี่น้องจ๋า สู้ๆ ไปนำกันเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า สิได้ฮู้ว่าคลิปหน้าสิพาเฮ็ดหยังหรือว่าสิพากินหยังจ้า คลิปนี้ลากันไปเท่านี้เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย